สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการใช้งานสำหรับโปรแกรม Honson นะครับ แล้วก็ตัวเครื่อง DX11 A3 2 หัวพิมพ์นะครับ ที่ว่าช่วงนี้ขายไปบ่อยๆนะ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ ตัวนี้จะเป็นทำคลิปตั้งแต่เริ่มต้นทำไฟล์นะครับ จนไปถึงบอกรายละเอียดนะฮะการวางฟิล์ม แล้วก็การ maintenance หน้าตัวเครื่องนั่นเอง ไปดูเลยครับ อันดับแรกนะฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการทำไฟล์ก่อนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนที่2เนี่ยจะอยู่กับตัวเครื่องนั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะเวลาที่เราทำไฟล์เนี่ยเราทำรูปมาเสร็จสรรพก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นทำมาจากแกรม AI นะครับหรือทำมาจาก Photoshop เราเซฟเป็น PNG ก่อนนะครับหรือจะเอารูปมาทำใน Photoshop ก็ได้ อันนี้ผมจะสอนขั้นตอนที่เราจะต้องเซฟแล้วก็นำไปปริ้นนั่นเองนะครับพอเราได้รูปแล้วนะครับเราก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ Open รูปเข้ามานะฮะขั้นตอนแรกนะครับถ้าเราทำไฟล์อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับเซฟมาเป็น PNG แล้วก็ตัดรูปพื้นหลังออกนะครับนำไฟล์เข้ามาในโปรแกรม Photoshop ได้เลยนะครับพอเรารูปเข้ามาแล้วนะครับอันดับแรกเราก็ดูที่ขนาดก่อนนะว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่ไปที่ Image นะครับแล้วก็เลือก Image Size นะครับ ต่อมาเนี่ยเขาจะแจ้งว่าตรงนี้ครับก็คือความกว้างนะฮะอันล่างก็คือความสูงนะครับผมจะใช้ประมาณ 28 นะครับหน่วยก็เลือกเป็นเซนติเมตรนะใช้งานค่อนข้างง่ายหน่อย เสร็จแล้วกดโอเคครับพอกดโอเคเสร็จแล้วนะครับให้เรามาดูตรงนี้นะครับมุมขวาล่างจะมีคำว่า Layer นะครับแต่ถ้าใครไม่เจอให้มาที่ Windows นะครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับกดที่ Layer เขาก็จะขึ้น Layer มาตรงนี้ พอมาที่ Layer แล้วนะครับให้เรากด Ctrl ค้างไว้ 1 ครั้งนะครับแล้วก็คลิกที่ตัวรูปที่อยู่ตรง Layer นะคลิก 1 ครั้งเพื่อเป็นการ select ทำ Spot Color นั่นเองนะครับทีนี้กด Alternate ค้างไว้แล้วก็ซูมดู ซูมดูนะครับ พอเราซูมดูเสร็จแล้วนะครับ ว่ามีเส้นปะอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้เราก็ มาทำ Spot Color กันนะครับ มาที่ Channel มาที่ Channel เสร็จแล้วแล้วก็มาที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับ ให้เลือก New Spot Channel นะครับเขาก็จะขึ้นแบบนี้นะเป็นสีแดงๆแต่จริงๆให้ เลือกสีอะไรก็ได้นะครับ แต่สีแดงก็จะสังเกตง่ายหน่อย สีแดงนี่คืออะไรเขาจะบอกว่าสีขาวเนี่ยจะลงตำแหน่งที่เรา select ไว้นะครับ ก็คือตำแหน่งที่เป็นสีแดงเนี่ยสีขาวจะลงเป็นพื้นหลังนะครับ ก็คืออันนี้คือการทำการลงพื้นขาวนะครับ ต่อมานะครับ name ให้ใส่เป็น W1 แบบนี้นะครับ W ตัวใหญ่แล้วก็1นะครับ W ก็คือ white นั่นเองเป็น status ของตัวMaintop นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ ต่อมาไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก save as นะครับ ให้มาดูนามสกุลไฟล์นะครับ ให้เซฟเป็นไฟล์ TIFF นะฮะ TIF เสร็จแล้วก็เซฟได้เลยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมตรงนี้ด้วย ICC profile สีนะครับ ให้ติ๊กตรงนี้ด้วยถ้าของใครยังไม่ติ๊กนะครับ เสร็จแล้วก็เซฟไปได้เลย ผมจะเซฟไว้หน้าเดสก์ท็อปนะครับ กดโอเคได้เลย ต่อมาโปรแกรมที่เราจะใช้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นโปรแกรมของ Maintop นั่นเองเปิด Maintop ขึ้นมาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันดับแรกก็ไปที่ไฟล์ก่อน แล้วก็เลือกที่ New นะครับ แล้วกดโอเคได้เลย ต่อมาก็ไปเอารูปของเราเนี่ยมาได้เลยนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ import นะฮะถ้า Maintop จะใช้คำว่า import นะครับก็ไปหารูปเราเมื่อกี้นี้พอเข้ามาแล้วนะฮะรูปที่เราจะเข้าที่เราเซฟออกไปเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นขาวๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือใช่เลยนะพอเราเมาส์ไปจิ้มนะครับเขาจะบอกว่าไฟล์ทิปแล้วเราก็จำว่าเราเซฟเป็นชื่ออะไรนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วกดที่รูปแล้วกด Open ได้เลย ตรงนี้นะครับเขาจะถามว่าadjust ก็คือไซส์ที่เราเข้ามาเนี่ยจะเอาเข้ามาตามที่เราเซฟมาไหมนะครับ อันแรกปกติมันจะขึ้น off แบบนี้นะ ให้เราเลือกเป็น adjust to picture size ก็คือเราจะเอาไซส์ที่เราเซฟมานั่นเอง อันนี้ก็จะได้ไซส์มาตรฐานที่เราเซฟมานะครับ ต่อมามาที่รูปเครื่องปริ้นตรงนี้นะครับ กดเข้าไป1ครั้ง มาที่ property ครับ พอมาที่ property แล้วอันดับแรกอย่าลืมกดตรงนี้นะครับauto set paper กด 1 ครั้งนะครับ พอกด auto set paper แล้วนะครับก็จะเห็นด้านล่างตรงนี้นะครับ มี 4 part 6 part 8 part นั่นเองนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ อันนี้ก็คือความละเอียดที่เราต้องพิมพ์นะ หรือเราต้องการความละเอียดเท่าไหร่เราก็ใส่เข้าไป 4 part ก็เร็วนะครับ แต่ 8 part 6 part ก็จะช้าหน่อยนั่นเองนะครับ ด้านล่างเนี่ย mode option นะครับ ก็จะหลักๆแล้วจะเข้ามาดูในเรื่องของความสว่างนะครับก็จะเห็นในส่วนของตรงนี้เห็นไหม 2.449 นะครับ อันนี้ไม่ต้องเข้ามาปรับนะครับ แต่ผมเข้ามาอธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับ ถ้าเราเลื่อนไปด้านขวาเนี่ยเลื่อนไปด้านขวาแบบนี้นะครับเขาก็จะสว่างขึ้น แต่ถ้าเราลดตัวเลขลงนะครับ มันก็จะเพิ่มความเข้มนะฮะก็อันนี้ก็เข้ามาปรับแค่ตรงนี้นะครับ ต่อมา White Ink Setting White Ink Setting นะถ้าปรับไว้ครั้งแรกครั้งต่อไปก็ไม่ต้องมาปรับเหมือนกันนะครับ ให้มาดูตรงนี้นะฮะ White Mode นะครับ ให้เลือกเป็น Spot Color แบบนี้ อันนี้นะครับ Spot Color นี้ ต่อมาแถวสุดท้ายนะครับ อันนี้คือการลงขาวนะครับ เขาจะบอกว่า normal นะครับ จนถึง mod แล้วก็ 10%จนถึง 100%นะครับ ให้มาดูอันแรกก่อนที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ทั้งหมด 5 แถว normal ถึง mod เนี่ย ลง 100% หมดนะครับ แต่อันนี้เขาจะลงตามความละเอียดนะครับ normal ก็คือลงแบบหยาบๆเลยไม่ละเอียดนะฮะ ส่วน mod เนี่ยก็คือจะลงละเอียดสุดนั่นเองนะครับ หรือตัวโปรแกรมเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราไม่อยากลง 100%แล้วก็ไม่อยากลงละเอียดนะครับ เขาก็จะมีให้เลือก 10% 20% 30%จนไปถึง 100%ก็ลองปรับได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมจะเลือกเป็น80 แล้วกัน แต่ถ้าใครเลือก4 part 6 part ก็ลองปรับเป็นอย่างอื่นได้นะฮะแต่ว่าให้เลือกดีๆ แต่ถ้าเลือกเป็น normal เนี่ยขาวมันจะเยิ้มนะ หรือเลือก 100% ขาวมันจะเยิ้มนะครับ แต่ถ้าเลือก mod มันก็จะขาวมันจะคมหน่อยนั่นเองนะครับ ผมจะเลือกไว้ที่ 80 แล้วก็จะตั้งไว้ที่ 8 part นะกดโอเคนะครับ แล้วก็เลือก 8 part เสร็จแล้วกดโอเคครับ ทีนี้ก็มาที่ print to file print to file ก็เราจะเอาไฟล์ไปเพื่อที่จะ print แล้วนะครับ แล้วก็เซฟชื่อไป พอเซฟไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม Print ที่เรียกว่า Print EX นั่นเองนะครับ พอเข้าโปรแกรมมาแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะ แต่ถ้าใคร ขึ้น on ก็จะขึ้นแบบนี้สีเขียวๆแบบนี้ หรือจะขึ้น status เนี่ยให้เราสามารถกดเช็คได้กด clean ได้อะไรประมาณนี้นะครับ กดเลื่อนซ้ายขวาจะขึ้น status ตรงนี้ให้ แต่ถ้าใครไม่ขึ้นตรงนี้แสดงว่าเครื่องเราเนี่ยยังไม่ได้เชื่อมต่อกับเครื่องปริ้นนั่นเองนะให้ดูสายแลนของเราก่อนนั่นเองนะครับ ต่อมาแล้วก็มาที่ไฟล์มาที่ไฟล์แล้วก็เนี่ยเห็นไหมรูปเมื่อกี้ที่ผมเซฟไว้กด double click ได้เลย เราจะปริ้นเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะเช็คก่อนในการตั้งค่าหรืออื่นๆ ก็อย่าเพิ่งปริ้นนะครับ ให้เรามาเช็คอื่นๆก่อนนะครับพอเราทำไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็ให้มาดูในส่วนของตัวเครื่องก่อนนะครับ ผมจะอธิบายไปแต่ละขั้นตอนนะ อันดับแรกเราเปิดเครื่องมาก่อนนะครับ เปิดตรงนี้ แต่จริงๆก็จะมีสวิตช์อยู่ด้านหลังอยู่ใกล้ๆปลั๊กไฟนะครับ ก็กดตรงนั้นก่อนแล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ พอเปิดเครื่องแล้วนะครับ เครื่องจะทำการเช็คหัวพิมพ์ หัวพิมพ์ก็จะวิ่งมาทางซ้ายนิดนึงนะครับพอเช็คเสร็จแล้วแล้วก็หัวพิมพ์ก็จะกลับไป ที่เดิมนั่นเองนะต่อมาคือการใส่ฟิล์มนั่นเองนะครับ เราก็กดตรงนี้ลงนะ แล้วก็สามารถเลื่อนฟิล์มจากข้างหลังเนี่ยมาใส่ได้นะครับ การใส่ฟิล์มต้องใส่ให้ตึงนะครับ ตรงตัวนี้แล้วก็โลด้านหลังเอาไปดูโลด้านหลังกัน โลด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ใส่ให้ตึงถ้าหย่อนแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าหย่อนแบบนี้มันจะเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะเวลาที่เราพิมพ์ยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ให้ตึงแบบนี้ แล้วก็เนี่ยอันนี้มันตกร่องเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องขยับอันนี้ให้มาเกาะตรงนี้นั่นเองนะครับ พอเราใส่ตึงแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ยมันจะตึงๆแบบนี้นะ แต่ถ้าเราใส่แล้วมันยังหย่อนอยู่นะครับ ตรงนี้มันยังกิ้งง่ายอยู่นะ ให้เราหมุนตัวนี้นะครับ ก็คือหมุนเข้ามาแบบนี้นะ ให้ตัวนี้มันหนืดขึ้นนะครับ มันมีความหนืดขึ้นก็คือไม่ให้มันกิ้งง่าย แต่ว่าอย่าให้มันหนืดมากไปนะครับ ถ้ามันหนืดมากไป มันจะดึงไม่ไปนั่นเอง ไอตัวของ แกนของเครื่องปริ้นนะครับ มันจะดึงไม่ไป ไอตัวนี้มันจะหนืดเกินนะครับ เอาแค่พอแบบไม่ให้มันกิ้งนะไม่ให้มันคลายตัวได้ง่ายนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ พอตึงแล้วก็โอเคนะครับ สามารถใช้ได้แล้วนะฮะ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็น หมึกทิ้งนะครับหมึกทิ้ง แต่ว่าเราจะต่อให้ด้านล่างนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ พอเราใส่ฟิล์มเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็มาดูตรงแท้งนะผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับ มันจะมี2สายนะสีขาว ตรงนี้จะเป็นตัวกวนหมึกนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นตัวเวียนหมึก ตัวเวียนหมึกจะไม่ได้เปิดตลอดนะครับ จะเปิดเฉพาะเราไม่ได้ใช้งานนานๆนะ แต่ว่าอย่าไปเปิดเล่น ถ้าเปิดเล่นเนี่ยหมึกขาวเนี่ยหายนะครับ อันนี้ก็คือเขาต่อมาให้เนี่ยเพื่อในกรณีที่เราไม่ได้ใช้งานนานๆนะครับ ตัวสำหรับตัวเวียนหมึกก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ปุ่มสวิตช์จะอยู่ด้านหน้าเครื่องนะ ตัวเวียนหมึกไปดูปุ่มสวิตช์กันปุ่มสวิตช์จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือปิดอยู่ ถ้าเปิดจะเป็นแบบนี้ กดเปิด พอกดเปิดเสร็จแล้วนะครับ ตัวเวียนหมึกก็จะทำงาน เห็นไหมเขาก็จะเวียนหมึกนะครับมาใส่ในแท้งตัวนี้ก็คือในกรณีที่เราไม่ได้ใช้นานๆนะให้เรากดตัวเวียนหมึกนะครับแต่ถ้าใช้ทุกวันไม่ต้องกดตัวเวียนนะครับต่อมาก็มาดูตรงนี้นะครับด้านล่างนะพอเราใส่ฟิล์มอะไรเสร็จแล้วนะครับเราหนีบเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ให้มันตึงๆพอมันตึงได้แล้วให้มาดูตรงนี้นะครับอันนี้คืออีกอย่างหนึ่งในการ หัวใจสำคัญเลยไม่ให้หัวมันชนฟิล์มนั่นเองนะครับก็คือตัวหนีบฟิล์มด้านนี้นะทั้งสองฝั่งหนีบฟิล์มเนี่ยอย่าหนีบสุดแบบนี้นะครับถ้าหนีบสุดแบบนี้ฟิล์มมันขยับมาไม่ได้นะครับเอาแค่เกาะแค่นี้ก็พอนะครับถ้าเราหนีบสุดเลยนะครับฟิล์มมันขยับมาไม่ได้มันก็จะงอขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆหัวพิมพ์ที่วิ่งเนี่ยมันก็จะชนฟิล์มนั่นเองนะครับ เนี่ยเอาแค่เกาะแค่นี้พอนะครับทั้งซ้ายแล้วก็ขวานั่นเองนะครับส่วนด้านหน้าเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพัดลมนะพัดลมดูดฟิล์มก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับเนี่ยที่เป็นรูๆเนี่ยเขาก็จะดูดฟิล์มเนี่ยเราก็สามารถเร่งเบาได้นะครับแต่ว่าให้เร่งไว้ให้สุดดีกว่ากันฟิล์มมันลอยขึ้นนั่นเองต่อมานี้คือปุ่มปิดเปิดไฟนะครับและตัวเครื่องนี้นะฮะรุ่นใหม่ๆก็จะมีฮีเตอร์ให้ด้วยมีทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับเราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้นะกด1ครั้งนะครับก็หมุนนะฮะอันนี้คือด้านหลังนะครับกดอีก1ครั้งนะครับมันก็จะขึ้นอีกอันนึง มันก็ขึ้นอีกอันนึงแล้วเราก็หมุนเร่งความร้อนเอานะครับแต่ถ้าเราปริ้นเยิ้มๆหรือวันไหนอากาศชื้นๆเนี่ยเร่งไปสักประมาณ50นะฮะกำลังดีแล้วกดกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ ต่อมาด้านล่างนะครับหลักๆไอ้พวกนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่จะคล้ายๆกับตัวโปรแกรมหลักๆแล้วจะให้ใช้หน้าโปรแกรมมากกว่านะครับอันนี้ก็กดเลื่อนฟิล์มนะครับอันนี้กดเลื่อนหัวไปซ้ายขวาในกรณีที่เราจะทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับแต่อย่าลืมว่าถ้ากดกลับมาแล้วนะครับให้ปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับเพราะว่าหัวไม่ครอบหัวไม่ครอบก็จะทำให้หัวพิมพ์เนี่ยมันตันนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนไปก่อน พอเลื่อนมาเนี่ยเราก็เลื่อนมาให้สุดนะครับช่องนี้มันจะเปิดได้เราก็ก้มไปด้านล่างแล้วก็ทำความสะอาดใต้หัวพิมพ์ได้นะครับไม่ต้องทำบ่อยนะครับดูว่าถ้ามันมีคราบเราก็ ค่อยทำนั่นเองนะครับ พอกดกลับมาสุดเห็นไหมครับตัวปั๊มจะยังไม่ครอบอันนี้ตัวหัวพิมพ์นะครับไอ้สีเงินเงินเนี่ยส่วนไอ้ตัวนี้ก็คือตัวปั๊มอันนี้ตัวหัวพิมพ์เห็นไหมมันจะไม่ครอบกันเพราะทีนี้มันไม่ครอบนะครับมันก็จะทำให้หัวพิมพ์เนี่ยตันนะมันเจออากาศมันแห้งนะครับเพราะฉะนั้น ก็ปิดเครื่องนะครับแล้วก็เปิดใหม่ หรือเราจะกดmargin ในตัวโปรแกรมก็ได้นะครับเขาก็จะครอบเหมือนกันแต่ทีนี้ตัวค่าเนี่ยมันก็จะถูกรีเซ็ตนั่นเองนะฮะแต่ส่วนมากผมจะปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ง่ายกว่า เดี๋ยวดูตรงปั๊มกับหัวเขาจะครอบกันแบบนี้ถ้าแบบนี้ก็คือใช้ได้นะครับเวลาที่เราปิดเครื่องแล้วหรือทำความสะอาดเครื่องเสร็จต้องให้มันครอบปั๊มแบบนี้นะครับจากนั้นแล้วเราก็ปิดเครื่องได้เลยนะฮะ หรือเวลาที่เราจะใช้งานนะครับดูให้มันครอบแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับนะครับต่อมาเมื่อกี้เราก็มารู้จักกับตัวเครื่องกันแล้วนะครับว่ามีระบบอะไรบ้างนะตอนนี้ก็มาที่โปรแกรมนะครับที่เราทำไฟล์รูปมาเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ต่อมาเปิดโปรแกรมมาเนี่ยหลักๆก็ มันก็จะมีคำว่าด้านบนนะครับ ไฟล์ Print Setting นะครับ Adjust แล้วก็อื่นๆที่ไม่ค่อยได้ใช้หลักๆก็จะมี ในส่วนของไฟล์นะครับ แล้วก็ Print แล้วก็ Setting นะที่ต้องใช้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับที่ขึ้น Status ตรงนี้ก็จะมี Print นะครับกด Pause หยุดแล้วก็ Cancel กดเช็คนะครับ กด Clean นะครับ ส่วนตรงนี้ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็ X Reset ก็ไม่ได้ใช้นะฮะ หลักๆผมก็จะสอนในส่วนของตรงที่ใช้แล้วกันนะครับ จะได้จำง่ายนั่นเองนะฮะ ต่อมาก็มาที่ไฟล์ก่อนแล้วเราก็เลือกตัวไฟล์ของเรานะครับ กด double click เข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะ ให้มันมาขึ้นแบบนี้ก่อนอย่าเพิ่งสั่งพิมพ์นะครับ ให้เรามาเช็คในส่วนของตัวหัวพิมพ์ก่อนนั่นเองนะครับ ก็กดเช็คครั้งหนึ่งนะครับ หัวพิมพ์ก็จะทำการ test ออกมาเนี่ยว่าสีออกมาครบไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวกดเช็คก่อน พอกดเช็คเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสีที่ออกมานะครับ ก็จะเห็นว่าเห็นไหมมันปีนเหล็กถ้ามันปีนเหล็กก็คือเราต้องขยับมาจุดเริ่มต้นมาตรงนี้สักนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ดูตรงนี้จะไม่เห็นเราต้องกดเลื่อนมานะ กดเลื่อนตรงนี้ กดเลื่อนหน้าเครื่องได้เลยนะครับ ดาวเลื่อนออกมา เลื่อนออกมา พอเลื่อนออกมาเสร็จแล้วเราก็จะเห็นในส่วนของสีขาวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะอันนี้คือเริ่มต้นของวันนั่นเองนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ล้างเลยนะวันนี้เราก็ดูก่อนนะครับ มันก็จะประมาณนี้สีส่วนมากสีจะออกครบนะ ขาวจะมาช้าหน่อยนั่นเองนะฮะ เราก็ล้างธรรมดาไป1ครั้งก็พอนะครับ ในส่วนของสีขาว มาดูที่หน้าโปรแกรมนะครับ มาที่หน้า setting นะฮะ เนี่ยครับเขาจะเขียนว่า margin setting ตรงนี้ก็คือจุดเริ่มต้นมาจุดเริ่มต้นนะครับ เมื่อกี้เราพิมพ์เนี่ยมันปีนเหล็กไปนะฮะตอนนี้มันอยู่ที่ 65 มิล เราก็เพิ่มไปสัก 75 เพิ่มไปทีละ 10 นะครับ ใส่ไป 75 แล้วกด save นะครับ ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนค่านะ เราต้องกด save ด้วยนะครับ พอเรากด save แล้วเราก็กดเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตำแหน่ง มันเคลื่อนไหม กดเช็ค1ครั้งนะครับ พอกดเช็คอีกรอบนึงนะครับนี่ก็ตำแหน่งมาเปลี่ยนเป็นตรงนี้และตอนแรกมันอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือตำแหน่งเปลี่ยนมาตรงนี้แล้วนะครับ แต่ถ้าในกรณีนี้ถ้าสมมุติว่าเราสั่งพิมพ์พอได้นะเราสามารถสั่งปริ้นได้เลยนะครับ เพราะว่าบางทีไฟล์งานเราอ่ะมันเผื่อมาแล้วนะครับ มันเผื่ออาจจะ 0.5 มิลนะครับ ในไฟล์งานของเราเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมันอาจจะเผื่อมาแล้วนะ เราก็สามารถปริ้นได้เลยนะถ้าจริงๆ แต่ถ้าเราปริ้นงานจริงมันยังปริ้นตัวเหล็กอยู่ เราก็เพิ่มไป เมื่อกี้เราเพิ่มไป 75 ใช่ไหมครับ เราก็เพิ่มไป 80 มาค่อยๆเพิ่มไปนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ล้างนะ อันนี้เราเปลี่ยนตำแหน่งเฉยๆนะครับมาที่หน้าโปรแกรมนะครับ ล้างหัวพิมพ์เนี่ยก็จะมีให้เลือกล้างหลายแบบนะครับ มี 2 หัวนะฮะหรือว่าเลือกหัวเดียวนะครับ แล้วก็เลือกหัว 2 เลือกหัว 1 หรือเลือกหัว 2 นะครับ เราก็ดูก่อนว่าหัว 1 เนี่ยเราของเราสีหรือว่าขาวนะครับนะหัว 2 เช่นกันนะครับ เราก็ดูว่าสีหัว 2 สีหรือว่าหัว 2 ขาวนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัว 1 เนี่ยสีหัว 2 เนี่ยสีขาวนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราจะ clean ทั้ง 2 เลยก็ ให้เลือกเป็น 2 หัว all แบบนี้นั่นเองนะครับมาดู choice ฮะเขาจะมีเขียนว่า clean weak นะครับ normal strong weak ก็คือเบาสุดนะครับ normal คือระดับกลางนะฮะแล้วก็ strong เนี่ยคือแรงนั่นเองนะครับ อันดับแรกถ้าเราใช้งานปกติทุกวันนะครับ clean แค่ weak ก็พอนะครับ กด clean weak นะฮะตัวเครื่องตัวปั๊มก็จะทำการดูดหมึกนะครับ จะมีปั๊มอยู่ 2 ตัวนะครับ มีด้านนี้ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นสีนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสีขาวนะ พอเรา clean เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะขึ้น status ให้แบบนี้นะ แต่ถ้าเครื่องมันทำงานอยู่นะครับ หรือไม่ได้เชื่อมต่อ มันจะไม่ขึ้น status ตรงนี้นะครับ แต่ส่วนมากถ้าเราสั่ง clean หรือสั่งเช็คสั่งปริ้นเนี่ย มันจะไม่ขึ้น status ตรงนี้นะครับ ก็แสดงว่าตัวเครื่องเนี่ยทำงานอยู่นั่นเองนะครับ ต่อมาเมื่อกี้เรา clean เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับตัว margin setting เนี่ยไปอีกนิดนึงนะครับเป็น 80 แล้วกด save พอกด save เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดเช็ค1ครั้ง อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมเครื่องก่อนที่เราจะพิมพ์นะครับ พอเช็คเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาดูสีกับดูสีขาวนั่นเองนะครับ กดเลื่อนลงมาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสีกับสีขาวเนี่ยสีเนี่ยออกครบทุกช่องแล้วนะครับแล้วก็สีขาวเนี่ยออกครบแล้วต่อมานะครับ ตรงหน้า setting เนี่ยที่ใช้งานก็จะมีไม่ค่อยเยอะนะครับ จะมีหลักๆ ก็จะมีตรงนี้นะครับ margin setting นะครับมาดูด้านขวาสุดนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็น channel นะครับ ก็ให้เราเลือกว่าเราจะปริ้นสีหรือจะปริ้นขาวหรือจะปริ้นทั้งสองอย่าง ถ้าปริ้นทั้งสองอย่างก็กด normal นะครับ หรือถ้าจะปริ้นสีขาวอย่างเดียวให้กด only white นะครับ เราทำไฟล์ที่เป็นสีมาแล้วก็มาปริ้นสีขาวอย่างเดียวก็ได้นะครับ อันนี้คือเป็นการเลือกหัวพิมพ์นะว่าจะให้พิมพ์สีไหนสีเดียวนั่นเองนะครับ อันนี้เราเลือกทั้งสองสี ต่อมาตรงนี้นะครับ ก็คือโหมดการกลับซ้ายขวานะครับ ผมก็จะเลือกเป็นอันนี้ครับ mirror นะครับ ตรงนี้จะเป็น no mirror เนี่ยให้เลือกอันที่ 2 นั่นเองนะครับ ก็คือกลับซ้ายขวา หลักๆ ช่องนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ส่วนตรงนี้ไม่ได้ใช้นะครับต่อมาให้มาดูช่องนี้นะครับ โหมด อันนี้คือโหมดความละเอียดของขาวนะครับเราก็เลือกเป็น depth นะฮะ ก็จะให้สีขาวเนี่ยเนียนขึ้นนะครับแล้วก็มาที่ด้านซ้ายสุดนะครับ ด้านซ้ายสุดก็คือ เลือกความเร็วของการพิมพ์นะครับ ก็ถ้ามันพิมพ์เป็นเส้นนะครับ หรือถ้ามันพิมพ์แล้วนะครับ งานไม่เนียนงานไม่ละเอียด เราก็เลือกมาเป็น medium นะ ให้มันพิมพ์ช้าลงนะครับ มันก็จะตัวงานก็จะละเอียดขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนนี้ก็คือการตั้งพิมพ์ซ้ายขวา ก็คือเวลาที่หัวพิมพ์วิ่งออกไปให้พิมพ์มาทางซ้ายทางเดียว หรือหัวพิมพ์วิ่งออกไปให้พ่นสีทางขวาทางเดียวนั่นเองนะครับ ก็คือให้พ่นครั้งเดียว แต่เราจะเลือกอันล่างสุดก็คือให้พ่นไปกลับนะฮะเวลาที่หัวพิมพ์วิ่งไป1ครั้งก็จะพ่นสี1ครั้งนะครับ แล้วก็วิ่งกลับก็จะพ่นสีอีก1ครั้งนั่นเอง หลักๆก็มีแค่นี้นะครับที่ปรับใช้นะฮะก็ให้จำง่ายๆแล้วกันนะครับ แล้วก็มาด้านล่างสุดนะครับ อันนี้ก็คือคำว่า load ink load ink ก็คือในกรณีที่เราไม่ได้ใช้งานนานๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะคล้ายๆการล้างหัวพิมพ์นะครับ แต่ว่าเป็นการโหลดนะ แต่ตัวนี้จะไม่หยุดนอกจากเราจะกดหยุดเองนะครับ สมมุติว่าเราจะโหลดนะครับสมมุติว่า เลือกนะครับ ให้มาเลือก2หัวหรือเลือกหัวใดหัวหนึ่งก็ได้นะครับ ผมจะเลือกหัว2แล้วกัน แล้วลองกดโหลดดู ตัวหมึก ตัวหัวพิมพ์เขาก็จะทำการโหลด สีขาวนะครับ ตัวนี้ก็จะทำการโหลดสีขาว เห็นไหมครับ เขาจะขึ้นวินาทีแบบนี้นะครับ เต็มที่โหลดไม่ให้เกิน 20 วินะครับ แต่ถ้าเราใช้งานทุกวันไม่ต้องโหลดนะครับ ก็ใช้เฉพาะตอนที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานนั่นเองนะครับ ให้เราโหลดหมึก พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ ทุกครั้งที่โหลดเสร็จแล้วก็มา clean นะครับ ให้มา clean เบาหรือว่ากลางก็ได้ clean และ test ดูนะครับ สมมุติว่า clean strong และ test สีเริ่มมาแล้ว clean normal และ test แล้วก็ clean weak แล้วก็ test นั่นเองนะครับ ค่อยไล่ไป ต่อมานะครับ พอเราตั้งค่าอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ test หัวออกครบแล้วนะครับ ทีนี้ก็คือขั้นตอนการปริ้นนะครับ ต่อมาก็มาที่ปริ้นนะฮะหรือไปที่ไฟล์ก่อนนั่นเองนะเหมือนตอนเริ่มแรกที่ผมบอกนะ เราก็ไปเอาไฟล์ของเราเข้ามาก่อน ให้ดูด้านซ้ายสุดเนี่ยว่าเราเซฟไว้ในโฟลเดอร์ไหนนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกตัวงานของเราเข้ามานะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ พอต่อมาเนี่ยงานเราเข้ามานะครับ มันจะขึ้นหน้านี้หน้าของโหมดปริ้นนะครับ ต่อมาเราจะพิมพ์หลายตัวนะครับ แต่ถ้าพิมพ์ตัวเดียวเราสั่งปริ้นได้เลยนะครับ แต่ทีนี้เราจะพิมพ์หลายตัวเรากดดับเบิลคลิกที่ตัวงานเข้ามานะครับ แล้วก็กด Copy ตรงนี้ พอกด Copy เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถมาปรับ status ได้ สมมุติว่าตรงนี้ผมจะพิมพ์ 5 ตัว ผมใส่ไปเลข 5 นะครับ แล้วก็กดโอเคนะฮะแต่ว่าให้เราดูความห่างนะครับ ถ้าสมมุติเราอยากจะปรับความห่างนะ เอาไว้แบบเราตัดไปใช้นะครับ ให้เรากดตรงนี้อีกอันนึงนะฮะ แล้วก็มาปรับความห่างเราดูว่าจะเอาความห่างเนี่ยเท่าไหร่นะครับ1เซนเอาไว้กรรไกรตัดนะครับ ตัดงานที่เราไปใช้นั่นเอง แต่เนี่ยผมไม่ใส่ความห่าง เพราะว่า artboard ผมอะมันมีช่องว่างอยู่แล้วนะครับ แล้วกดโอเคได้เลยเขาจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ พอขึ้นหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็กดสั่งพิมพ์ได้เลยนะครับ เครื่องก็จะทำการพิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่เราพิมพ์ก็สามารถกด stop แล้วก็กดล้างหัวพิมพ์ได้นะครับ หรือว่ากด stop แล้วก็กด ตัวอื่นๆได้นะครับ ในส่วนของโปรแกรม แต่สำหรับคลิปที่ต่อฟิล์มเข้าเครื่องโรยนะครับ อันนี้ผมก็จะ test ในส่วนของสีก่อนนะครับ ก็คือเพิ่งได้เครื่องมานั่นเองฮะ test ในส่วนของสีแล้วก็สอนเพื่อนๆใช้งานไปด้วยเลยนะครับ ส่วนอีกคลิปหนึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็เป็นการต่อฟิล์มจากเครื่องโรยเนี่ยมาเข้าเครื่องปริ้นนะฮะ แล้วก็สั่งปริ้นยาวๆได้เลยนะครับ ในคลิปนั้นก็จะมีตั้งแต่ต่อเครื่องโรยนะครับ ต่อฟิล์มขึ้นมาแล้วก็ใส่กาวโรยกาวนะครับ รวมถึงปุ่มควบคุมด้วยนะว่าตรงไหนใช้อย่างไรบ้างนะครับ ในคลิปนั้นก็เครื่องโรยก็จะคล้ายๆกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยสงสัยหรือติดขัดตรงไหนก็ทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับใน Line @fixink นะครับหรือว่าจะสั่งหมึกสั่งสินค้าวัสดุเครื่องพิมพ์นะเรามีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องพิมพ์เสื้อนะครับงานสติกเกอร์นะฮะหรืองานพิมพ์หลากหลายวัสดุนะครับแล้วก็สกรีน sublimation นะครับรวมถึงวัสดุหมึกเรามีมากมายเลยก็สามารถทักกันเข้ามาถามได้นะครับใน Line @fixink พิมพ์ @FIXINK นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับวันนี้ Fixink Channel ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ